สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 17 นะคะเมษายน 2567 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะต้องขออภัย <laughs> ไม่สบายนะเป็นหวัดแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะพี่น้องค่ะเนาะหลายวันแล้ว 2-3 วันแล้วนะคะพี่น้องนะแต่ว่าวันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะเป็นไงบ้างคะมีโชคมีลาภกันบ้างหรือเปล่าเรื่องโชคลาภนะถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจมากเกินไปนั้นเราจะผิดหวังนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วเนี่ยโชคลาภของเราให้หวังในเรื่องงานนะคะให้หวังในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงจะดีกว่าไหมคะเราจะได้ไม่ผิดหวังนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอาละค่ะพี่น้องคะใครยังไม่เช็คดวงนะคะ นะปีใหม่ไทยนะคะดวงจะเปลี่ยนเนี่ยนะคะทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะ ป้าหมอว่างแล้วนะคะตอนนี้นะคะเริ่มรับที่จะดูดวงแล้วนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันค่ะเอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะมาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะไพ่ใบแรกขึ้นไพ่เงินนะคะพี่น้องวันอาทิตย์รวยหรือเปล่านะคะรวยหรือเปล่าคะขึ้นราชาเหรียญหมายความว่าเรื่องเงินดีขึ้นนะคะมีนายทุนมีผู้สนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะคะส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะความดันไขมันระวังนะคะพี่น้องขาน่าจะกำเริบได้ก็ขึ้น3ดาบนะคะและก็ระวังในส่วนของหุ้นส่วนในวันพรุ่งนี้บริวารนะคะมีคู่แข่งทางการค้านะคะบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังได้นะคะพี่น้องจ๋านะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วค่ะเรื่องของการเงินดีเยี่ยมดีเวอร์นะคะพี่น้องค่ะนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสามารถควบคุมการเงินได้แล้วนะคะเริ่มเดือนใหม่นะคะกลางเดือนไปแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์นะป้าหมอถือว่าเรื่องของการเงินนะมั่นคงขึ้นดีขึ้นจริงๆค่ะนะคะระมัดระวัง2เรื่องค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะคือเรื่องสุขภาพและเรื่องของอารมณ์และบริวารด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5341ตัวนะคะ5344 5344ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันจันทร์เล็งวิธีการหาเงินมองเงินอยู่นะคะรอเงินอยู่ก็หมอว่าเงินมีอยู่จริงนะคะพี่น้องขา1รอยนิด1 2วางแผนและลงมือทำลงมือหาได้เลยนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่าลังเลสงสัยกดดันตึงเครียดนะคะมี1เรื่อง2เรื่องให้เลือกนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ขาเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะระมัดระวังในสุขภาพด้วยนะคะเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องขาระมัดระวังบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยให้โชคดีขึ้นนะ Wheel of Fortune ค่ะพี่น้องค่ะนะคะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะดวงหมุนดวงเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะ ในครึ่งเดือนต่อไปนี้นะคะถึงเดือนใหม่พี่น้องวันจันทร์ลงมือทำได้เลยนะคะทำในเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะทีละเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วเนี่ยถ้ารอเงินอยู่ก็มีเม็ดเงินหมุนเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข72นะคะแล้วก็107ค่ะ72107ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคาร The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามานะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะการเงินแจ่มนะคะในวันพรุ่งนี้มีออเดอร์รัวๆเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เรื่องของลูกค้าเรื่องของสินค้าเรื่องของธุรกิจการงานดีเวอร์นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารดวงเปิดอีกหนึ่งวันเกิดนะคะและอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปทำงานไกลๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความห่วงใยบริวารคนในครอบครัวนะคนที่อยู่ด้านหลังไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพี่น้องคะไปแล้วจะเดินรุ่งเรืองแน่นะคะก็ขอให้พี่น้องตัดสินใจไปนะถ้าพี่น้องวันอังคารบางท่านนะคะมีแผนที่จะเดินทางนะคะไกลๆเพื่อไปทำงานนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนรักนะคู่รักของเรานะคะหรือเกี่ยวข้องกับเด็กของเราเด็กนะคะภายในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข19328 19328ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันนั้นนะคะดูว่าตัวตนนะคะมีความคิดที่นะคะค่อนข้างที่จะวนนะคะหรือคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังนะคะคิดลบนะคะคิดถึงคนรักเก่านะคะและใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก่อนหน้านี้มีโอกาสเกิดรักหวนนะคะประคับประคองถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะในส่วนของครอบครัวก็รักสามัคคีมากกันยิ่งขึ้นนะคะอบอุ่นนะคะพี่น้องขาร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องวันพุธกลางวันมีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้อย่าเป็นลมเป็นไฟนะคะเพราะว่าขึ้นเด็กถือดาบนะคะดูว่าอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษนะคะพี่น้องจ๋านะคะระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5410 5410ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะขึ้น The Lover นะคะสำหรับ The Lover นั้นหมายถึงว่า อารมณ์นะคะตกอยู่ในห่วงความรักความสัมพันธ์นะคะนี่นะแอบรักนะคะหรือ เจอคนรักเก่าก็ได้ค่ะนะคะและรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีเรื่องงานกิจการก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆแต่ว่ามีออเดอร์มีลูกค้านะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนนะคะมีโอกาสกำเริบนะคะพี่น้องจ๋านะอย่าหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะพี่น้องนะ ในวันพรุ่งนี้นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มทำงานวันแรกส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็ต้องเคลียร์งานหนักๆแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข63712 63712ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ในที่อยู่อาศัยนะคะหรือย้ายตำแหน่งงานก็ได้นะคะเป็นไปในทางที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้เซ็งในบริวารนะพี่น้องขาบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะมีความรู้สึกว่าเบื่อจังมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็สามารถจัดการได้นะคะเป็นอย่างดีเนาะด้วยดาบสวมมงกุฎนะคะพี่น้องนะคะไม่มีอะไรค่ะถือว่าไพ่ออกมาดีค่ะอยู่ที่ตัวเองเป็นหลักนะคะตัวเองจะต้องสดชื่นแจ่มใสนะคะพี่น้องอย่าเซ็งอย่าเบื่อค่ะลุกขึ้นมาค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่ได้เคยได้รับโชคลาภฉมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14แล้วก็44นะเลขตอง4เนาะ1444ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนไม่สบายหรือเปล่าคะพี่น้องวันศุกร์คะนะเหมือนป้าหมอหรือเปล่านะคะนอนนิ่งเลยนอนเป็นพระพุทธรูปเลยนะคะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียไม่สบายจริงๆด้วยนะคะบางท่านก็จะต้องไปหาหมอละในวันพรุ่งนี้นะปวดเนื้อปวดตัวก็ได้นะคะคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนจะเป็นหวัดนะคะ ลำไส้ก็ได้นะกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนภูมิแพ้ได้ทั้งหมดเลยเด็ดนะคะสิ่งที่ไพ่บอกก็คือหมายถึงว่าเราต้องนะคะรู้จักพักผ่อนนะคะรู้จักพักผ่อนหย่อนใจบ้างนี่นะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็เรื่องของคำพูดนะคะเขาบอกว่าคำพูดอย่าเป็นเด็กๆนะคะพี่น้องค่ะนะอารมณ์ดีเหมือนเด็กได้แต่คำพูดต้องน่าเชื่อถือนะคะพี่น้องนาเอาอย่างนั้นกันระมัดระวังเรื่องสุขภาพจ้าพี่น้องจ้าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4130 4130ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์10เหรียญถูกรางวัลใหญ่ไหมคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ นะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะกิจการนะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินนายหน้านะคะตอบโจทย์เนาะการงานก็เต็มกิจการก็ดีนะคะมีโอกาสขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรเจกต์ในหัวลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะคะควบคุมบริวารนะคะกิจการได้เป็นอย่างดีนะคะเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะไพ่ในลักษณะแบบนี้พี่น้องวันเสาร์ถือว่าไพ่ดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1088 1088ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ